คนที่ชอบอยู่บ้านไม่ได้เป็นคนขี้เกียจหรือไม่มีสังคมอย่างที่ใครหลายคนชอบตีความ แอดอยากเริ่มจากตรงนี้เลย เพราะแอดเคยเชื่อแบบนั้นมาก่อนเหมือนกัน เคยคิดว่าการอยากอยู่บ้านคือสัญญาณของความอ่อนแอ คือการหนีโลก คือการไม่สู้ แต่พอแอดโตขึ้น พอแอดเริ่มเข้าใจสมองของมนุษย์มากขึ้น แอดถึงได้รู้ว่าความคิดแบบนั้นมันผิดไปไกลมาก คุณเคยรู้สึกไหมว่าพอได้อยู่บ้านแล้ว สมองมันนิ่งลงทันที เสียงในหัวเบาลง หัวใจไม่ต้องเต้นเร็วเพื่อปรับตัวกับใคร ไม่ต้องคิดว่าจะพูดยังไงให้ถูกใจใคร ไม่ต้องเดาว่าคนอื่นกำลังประเมินเราอยู่หรือเปล่า ถ้าคุณเคยรู้สึกแบบนี้ แอดอยากบอกคุณว่า นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย สมองของคนที่ชอบอยู่บ้าน มักเป็นสมองที่รับข้อมูลเก่งมาก รับอารมณ์เก่งมาก รับพลังงานจากคนรอบข้างได้ไวมาก และเพราะรับเก่ง มันเลยล้าเร็ว โลกข้างนอกสำหรับสมองแบบนี้ไม่ใช่แค่เสียงดัง แต่มันคือข้อมูลถาโถม คือการประมวลผลตลอดเวลา แอดสังเกตตัวเองว่าเวลาต้องออกไปเจอคนเยอะๆ แอดไม่ได้เหนื่อยเพราะกิจกรรม แต่เหนื่อยเพราะสมองต้องเปิดโหมดอ่านคนตลอดเวลา ต้องฟังโทนเสียง ต้องดูสีหน้า ต้องจับอารมณ์ ต้องคิดล่วงหน้าว่าคำพูดเราจะกระทบใครไหม และทั้งหมดนี้เกิดขึ้นอัตโนมัติ แต่พอกลับบ้าน สมองเหมือนได้วางของหนักลงจากบ่า ไม่ต้องสแกน ไม่ต้องป้องกัน ไม่ต้องแสดงบทบาท และนี่แหละคือพลังลับข้อแรกที่แอดอยากให้คุณเห็น คนติดบ้านไม่ได้อ่อนแอ แต่เป็นคนที่สมองรู้จักปกป้องตัวเอง สมองเลือกพื้นที่ที่ปลอดภัยที่สุดในการฟื้นพลัง เหมือนโทรศัพท์ที่รู้ว่าแบตใกล้หมด แล้วเลือกเสียบปลั๊กทันที